ห้าสี่สามสอง action
สบายดี
กราบสบายดีพบกับพองอีกแล้วกับทีมงาน
ทีมงานค่ายเลค่ายเลที่แกบ
มื้อนี้
มานี่
ได้อย่างมาเออเดี๋ยวถามไหมเฮาอยู่ไสมื้อนี้
ตามไหม อยู่บ้านน้องอุทัยหรือว่าอันลูกอุทัยนี่แหละ
โอ้ มารอบสอง
ใช้ตู้
มาอีกรอบสองเนาะ
แต่ว่า
ไม่ใช่นะ
มี สองคนมานำเนาะ
ทางเพื่อนเพื่อนนะ
สองคนมานำ
จะ มาครบทีมมานี่มาสี่คนมานี่นะ
มาสี่คนถามดูดูเพิ่นหูซึกอะไรเพิ่นได้มาครั้งแรกแม่นเจ้าเป็นคนถามซะ
ให้คอยถามเพิ่นบ่ เอาทุใต้เจ้ามาหาน้องอุทัยนี่ มีความรู้สึกยังไงเนาะ
ผมรู้สึกนะ
เจ้า
ก็ตื่นเต้นแล้วเคยมาครั้งแรกเนาะ
ตื่นเต้นเนาะ
แต่ยังไม่เคยมาสักเทื่อ
ดี เออดีใจเนาะ
ดีใจว่าซะเนาะสิสิสิได้มา
แม่แม่
มาช่วยช่วยเหลือน้องเล็กๆน้อยๆเนาะ
แม่แม่แม่
เจ้าได้หยังนี้มามื้อนี้เจ้าได้หยังมื้อนี้
ไอ้ตู้กวงว่าบอกคือพัง
เฮ้ยขี้แกบ
เอาตุกวางได้หยังฮะ
แก๊บ ขี้แก๊บขี้แก๊บก็ยังกับ
ขี้แกบ
มาม่ามาม่า
มีว่านซะตอน
มี
มี
นี้พี่น้องเข้าใจผิดยามาบ่แม่นเด้
ต้มน้ำมันหนึ่งเตี้ย
บ่แม่นเด้อพี่น้องไม่ไม่ใช่ยามาเด้อมาม่ามาม่า
มี มี
มีว่านซะเนาะ
มีเนาะ ก็ไปบ้านเฮาเนาะภาษาบ้านเฮามี
เอาว่าแม่นจะจะไปแบนกันได้มันบ่แม่นนั่นเด้ เอาเนาะไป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 เบิ่งน้ำกันได้หยังแน่มาไปไปเบิ่งน้ำกันเนาะเอาเว็บมาแน่เว็บใครก็ได้เว็บเอาเนาะตัดมา ได้ได้อ่า เฮาก็ได้
เฮ้ย
ได้เข้าไปเนาะได้เข้าไปแล้วก็ มีมีเนาะ มีมีมาฝากอ่า น้องอุทัยเนาะแล้วก็พ่อเฒ่าเพิ่นมีมีแล้วก็มีอย่างตู้ สนับสนุนโดย
เอ็มห้อยห้าสิบอันขาดบ่ได้ของเฮาก็ได้
อืม แต่ว่าตอนนี้เฮาอ่า ได้หากระพึ่งมาเนาะก็เลย พักผ่อนหน่อยหนึ่งวันซะพักผ่อน เอาสบายดี
ได้เข้าไปสบายดี
สบายดีชาวกึมเนาะ
สบายดีบัสสุขุสุคน
สบายดีครับขึ้น
เอฟซี ทีมงานไทยเดย์
ชาวกึมนี่มาฮอดก่อนหมู่เนาะมาถ่าแต่ดนโทเพิ่นโทเนาะ
คนเรียกหลายพี่น้อง
เพื่อเพื่อ
ทางเฮาก็เร่งเร่งเวียกเร่งงานเนาะ
เพื่อตักแกบได้ตู้ชิด
เพื่อตักขี้แกบแมน
เพื่อมัดกระสอบมันยังเพื่อพ้นขึ้น
ตัวยงคือหล่อคือเท่เถอะมันนี่
อืม
อ๋อเป็นดีพ่อตู้ขอบใจขอบใจเลยล่ะ
แม่ โคเสือกกับพับไปเด้อค่ะไปให้หล่อกว่านี้
เริ่มมีราศีจับแล้วเสมอนะเพิ่นมีเพิ่นสง่าราศีลายเดี๋ยวนี้เนาะ
มันเอาข้าวเลยตู้ มันข้าวเด้เนาะเขาก็ข้าวมายาสีเข่าหนึ่งนี่ก็ข้าวเด้
เอาสบายดีบ่ตะวันป้าบ่ตะวัน
โอ้ยสบายดีตะวันบ่าวลาวเด้อพี่น้อง
เพื่อกับ
บ่ตะวันอย่างเนาะช่องนี่เนาะ
ตะวันบ่าวลาว Channel พี่น้องเอ้ย
เออตะวันบ่าวลาว Channel เนาะ
แม่น
ทั้งนี้ก็ฝากคือกันเด้อ
ตามไป
เพิ่นก็เริ่มล่อขึ้นแล้วข่อยเบิ่งนะ
ฮะ
ถ้าว่าเพิ่นบ่เอาทอดหมวกออกให้สิล่อข่อยว่าจะ
ขอบใจขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ย
อื
แกเพิ่นทอดหมวกอยู่
ม
สอนรามเทพิทักษ์
ป้านี่นะ
เอาเนาะอ่า
ยา ยายาดาราอายตัวโยงเขาบ่อยากเปิดเขาสิอยากอายข่อยเนาะ
ให้ ให้แม่ป่าย่องอะโต
ไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเอาของกินกับเข้าไปไปให้น้องอุทัยไปหาน้องอุทัยกันเลยไป
กลับสบายดีเนาะทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
น้องใต้
พี่น้องเอ้ย
ประชิด
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาตู้ชิดกะสิได้อัน
พาไปหา พาไปหาน้องอุทัยกับแม่เฒ่า
พาอันทีมงานเฮาเข้าไปหาน้องอุทัยกับ แม่เฒ่าพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะอยู่ข้างในเนาะ
เอาตอบ
เอาเนาะตอนนี้อ่าทางทีมงานก็กำลังสิเอาอ่าเครื่องฝากของฝากอันลงอ่าไปให้น้องอุทัยเนาะก่อนอื่นหมดก็ก่อนอื่นหมดก็ขอบใจทางอ่าเจ้าของรถเพิ่นเนาะเจ้าของโรงสีว่าสันซาขอขอบใจเพิ่นที่เพิ่นน่าสนับสนุนให้เฮาเพื่ออยากให้เฮาอ่า
ใต้ยังสบายดีสบายดีจะมายังมื้อนี้ฮะ
มาซอย น้องอุทัยเนาะไปเดี๋ยวอ่าสิพาเข้าไปอ่าหาน้องอุทัยอยู่ทางในเนาะ
โอ้เนาะพี่น้อง
ไปกับอ่าตู้ใต้เนาะตู้ใต้ตู้ยุง
ที่หอยทั้งขอสกุลกันย่างเขาก่อนเลย
เอ้า มีเจ้าได้อยู่ใช้มีเจ้าน่ะ
คุณว่าทุกพวกก็ไปเนี่ยเราเลี้ยงน้ำหน้าไปแล้ว
เอาเนาะตอนนี้อ่ากำลังสิพาเข้าไปหาน้องอุทัยเนาะทุกคนเนาะสบายดีเด้อสบายอีกเทื่ออีกเทื่อหนึ่งเด้อ เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องไอ้น้องเบิดทุกคนผู้ที่เข้ามาติดตามทีมงานค่ายดีเฮาเนาะเฮาก็ดีใจหลายเนาะได้มาหาน้องอุทัยอีกรอบสองสบายดีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน้องอุทัยสบายดีน้องสบายดีเด้อ
ทีมงานเราอีกแล้วทีมงานค่ายดีค่ายดี มาเยี่ยมยามอีกเป็นเทื่อที่สองเนาะ
อ่าพากันพากันเฮ็ดหยังเด้
นั่งเรียน
โอ้สบายดีอีกเทื่อนึงเด้อล่ะเด้อเป็นอะไรพากันกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
อยู่ความยากบ่มีเขาบ่นั่ง
อ่า
เราเนี่ยไป
อดเอาเนาะจะได้กะ
ดี
จะได้กะเฮือนแล้วเนาะ
โดยสบายดีเด้อแม่โดยสบายดีเด้อเด้อ
แม่เนาะ ให้เป็นหัวโมงได้คือพวกเราเนี่ย
โอ้โหปาก เจ้าเจ้า
เป็นอะไรไม่เท่า
เนาะ
ได้หยังกินข้าวเที่ยงมื้อนี้
แต่เนี่ยมัน
โอ้ยถามแม่นะแม่กิน
เนาะ
เจ้าแต่ก็พี่
ข้าวต้มต้มข้าวเปียกกิน
นี่คือเก่าเนาะ
อ๋อต้มข้าวเปียกอืมผู้ใดต้ม
เอาไป
อุทัยต้ม
อ่าต้มข้าวเปียกให้ไม่เท่ากินเนาะ
โดย
เอาไป
คนดุเนาะอืม
เจ้าจังว่าเจ้าจะ
ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะไม่เท่าเนาะ
ฮ้อนได้ลูกเอ้ยแม่ที่อยู่ก็บ่ได้ดอกกระทักกระทันอยู่
เออพอแจ้ง
ลูกก็มาเทื่อที่สองบ่ได้หยังลายกับเล็กๆน้อยๆเด้อแม่เด้อมาฝาก
โอ้ยขอมกขอบใจลูกเอ้ยหน่อยก็ตามลายกระยานี่มาเยี่ยมยามแน่ลูก
มาฝากน้องอ่า โดยโดย โดย
มาหาว่าลายดอก
โดยโดยกะมื้อนี้ได้พาสองคนทีมงานเฮามันมีสี่คนเนาะและ
โดย
มื้อทำอิฐอายมาสองคนเนาะน้องเนาะโดยและมื้อนี้อ่าได้พามาอีกสองคน
ดูเนาะมากับ
โดย
ไอ้ใต้เจ้ากับอ่าไอ้กวางมื้อก่อนน่ะเพิ่นค้าสีเข้าแม่
มาบ่เนาะ
โดย
เพิ่นค้าสีเข้ามื้อนี้ก็เลยว่าอยากเห็นน้องอุทัย
โดย
เจ้าเจ้า
อืมอยากเห็นเพิ่นเพิ่นก็เลยอ่าเอาอัน
อันนี้ตู้กว้างอันนี้
ได้เนาะ
มีหยังมีหยังเนี่ยมีมีมีกับมี
ตู้นะมีตู้ทีมงาน
ข้าวปลาหยังมาฝากเล็กหน่อยเด้อแม่เด้อ
โดย
ขอโทษแล้วก็ลบขอโทษที่มารบกวนเวลามาเยี่ยมยาม
โอ้ ยรบกวนไปลูกเอ้ยมาลินน้ำแม่เนี่ยก็ยังว่าอย่ามีหมู่ลินก็ลายได้ลูกมีแห้งมีเหือเห็นคนละมาลายก็
โดย อื ม โดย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 
ทีมงานเฮามาแล้วก็มีแห้งลูกเอ้ย
อื มบักลาได้หยังกินมื้อนี่
มื้อนี้ มีไผแน่มาหาแล้วบ่แม่
มาหลายเลยแม่บ่
มี อ
โอ้
จื้อคน
โดย
ืม
หลายคนมา
จักแม่ผู้ใดผู้ใดแม่บ่จื้อ
นะ
แล้วมาเว้าในนี่นะแม่จื้อบ่แล้วแล้วไ
หลายคนเนาะแม่เนาะ
โดย
ปแล้วบ่จื้อได้แม่น่ะลืม
นี่สาธุคนนั่งเอ้ย
มื้อนี้ได้ทางอันน้องอุทัยได้กิน
หลายคนอยู่
พระเจ้า
ข้าวกินน้ำหรือบ่
เย็บกระบอกกระบอง
อ๋อโดยกินกับหยังเด้เนาะ
มันสร้างนนนี่
ต้มข้าวเปียกบ่
เย็บ
จุเพิ่นน่ะกินข้าวเหนียวแม่น่ะกินข้าวเปียกแม่กินบ่ได้แม่เจ็บ
นุ่ง เอามาอืม
อื
ปาก
ม
เย็บ
โดย
มาขาย
แม่ว่ากินแนวเผ็ดก็กินบ่ได้
โอ
แม่กิ้นแต่ข้าวต้ม
ที่นุ่ง
ทางน้องเพิ่น
มาแล้ว
โดยโดยโดย
เป็นเทื่อที่สองที่สามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อื ม
บ่ได้มาหาคุณตาเพิ่น
โดย
โอ้ยหลับ
เติบเลย
ได้ตู้ ตู้ใต้ได้ยังมาฝากน้องหนามาให้น้องนะแม่
นี่
อืมอันนั้นอัน
ไอ้ทีมงานก็
นี่เด้
เอ็มร้อยเนาะ
มีร้อย
มี
ให้ปะเฒ่าเนาะ
มีกับ
แล้ว
ตู้หอยกับอามาพี่เด้อ
มีมีนี่แหล้ว
โดย
หัวเนาะพี่น้องหัวหัวข่อยตำมานี่เนาะกินนี่
เออหัวมันตามได้ลูก
พอดีน้องอุทัยมีหอยยิ้มเสียงหัวอีกบาทหนึ่ง
เอามา
วันนี้
ตำเนาะพี่น้องเนาะเฮือนเพิ่นกะตำ
ตามแล้ว
เอา
กะ
ลูกความถูกความยากก็เบิ่ง
ไอ้บอล
โดย
แม่นี่แหละลูกเอ้ย
แม่นอีตนสงสารเพิ่นเนาะ
ไอ้บอลนั่นนี่
ไว้ก็ได้ไว้ โดย
ย่อมันนี่
เนาะ
ไว้
นี่เอามาให้น้องอุทัยเนาะ
เอาใส่ตาฉันได้ลูก
ในช่องมันไหนนี่
บ่เห็นบักต้มมาลัน บ่เห็นบ่เห็น
อันนี้ก็เป็นทางน้องบ่
เนี่ยก็ บอกนั่นเจ้าลุง
โดย
ดู
น้องชาย
น้อง
ที่ใหญ่ใหญ่
แหละอันนี้ค่ะ
โดยโดยน้องสาวจักปีแล้วทางน้องเพิ่น
อยู่
สิบปีแล้วเนาะ
อยากกินอะไร
แม่น้อยอยู่คือเก่าเลยพี่
โดย
ยังเข้าโรงเรียนอยู่บ่นี่เข้าเข้าห้องหมออันปอได้แล้วนี่
เขา ว่าหา
ปสี่บ่
ว่าหาไม่เนี่ย
เอาเนาะ
นำช่วง
<laughs> หัวอ้ายเลยเนาะเทื่อหนึ่งที <laughs> เพราะว่า เพราะว่าหัวค่อยตำมานี่เนาะ
เออ
ให้น้องอุทัยมีหอยยิ้มบานหนึ่ง
มันว่าเนี่ยเนาะเพื่อนมันก็ยังบ่แล้วมัน
เออ
เฮือนยังตำอยู่
ทุกข์เนี่ย
มันก็ตำแม่น
มันทุกข์
มีผู้ใหญ่เขามาหาหลานแล้วเนาะน้องเนาะ
ตามหัวตามหาง
มันมาหาหมดว่า
อืมดีใจบ่
ทุกข์ สาธุ
อ้ายกะ
งาน
ซอยยังบ่หลายแต่ว่า
ย่อย
อยากมา เป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นซะพอให้อันผู้ใหญ่หลายๆคนได้เห็นนะ
โดยโดย
ได้เห็นนำเนาะ
แม่นน่ะ
เลย
มีแล้วอยู่นี่
มีเอาไว้ลวกกินเด้อพ่อเฒ่าเด้อ
มัก
เออมัก
มักแล้วนี่เนาะ
พ่อ บ่บ่ได้ยินนี่หลานนี่ มักเนี่ยมัก
อืม
แม่น เด็กน้อยกูมื้อนี่มักกินกินมี
ลูก เออ
ข้าวนี่บ่อยากกิน
เขาบ่อยากกิน
ไม่ได้กินมี
เป็ดไก่ก็หลายเลยเนาะน้องเนาะ
กินอาหารญี่ปุ่น
ได้อยู่
อืม
ก็ที่เกินเนี่ย
มาอีกบาทหน้านี่ยันได้เอาห้ำมาให้อยู่บาทนี่
เจ้าชื่อหยังครับ
ทำ
เอาห้ำมาฝากอยู่บาทนี่
ชื่อรันบ่
ยังหน่อย
โอ้
ไอ้น่ะ
เนาะโอ้ห้ำเอามาแล้วเนาะได้แล้วเนาะ
ทำมาแล้ว
มีข้าวปลายนะทีม
อืม
เอาไปเนี่ยหน่อย
งาน มาฝากมาฝากเนาะน้ำใจ
ทีมงานเฮาก็มี
อืมน้ำใจ
แต่มีมี
ได้เข้าไปกับมีเนาะ
ปลายแล้วก็มีกันห้อยเอ็มห้อยนะขาดบ่ได้
อืม ไอ้
กับเอ็มร้อยเอามาฝากน้องกับพ่อเฒ่ากับ
ไอ้บอลเนี่ยนะ นั่ง
แม่เฒ่ากับน้องเพิ่น
ไอ้บอลไอ้น่ะ
ไอชื่อไอชิดเด้อตู้ชิด
ไร
คิดว่าซะเนาะทีมงานเขา
<laughs> ตู้ชิด พอดีมื้อนี้อันเขาไอ้ใต้ไอ้กวางเจ้าอยากเห็นหน้าน้องอุทัยว่าเห็นแต่ในคลิป
ได้ทุกพวงบ่
อยากมาแต่ อยากมาแต่ตอนมื้อก่อนกับบริมาน้ำการค่าชีข้าวเด้เนาะ อืม
บ่แม่นบ่สไลด์
อันมึง
ยังมานั่งพี่ตัวเอ้ย
มันนั่ง
มาถามมึงน้องเพิ่นชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น
เอา ไม่ แม่นะ
เป็นได้เนาะชีวิตยังขาดหยังบ่ยังขาดหยังหลายบ่
ขาดหลาย
อืม ไฟฟ้าก็ยังบ่มีเลยเนาะ
มันไม่
โดย
ไฟฟ้าเฮือนก็ยังบ่แล้วเนาะ
มาแล้ว
โดย
อืม
ห้องน้ำก็ยังเนาะ
มอง
ห้องน้ำได้ซะเนาะ
มันไม่
ห้องน้ำก็ยังบ่มีลูกเอ้ย
อ่ะ
ห้องน้ำก็บ่มีเนาะ
อ่ะ
โดย
ให้พวกไม่ ลุงเนี่ย
โดย
อืม
ก็คอยเป็นคอยไปเนี่ยเพราะเว้ยบางเทื่อก็สิมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหลายคนเนาะเพิ่น
เออ เออ เออ
เบิ่งเพิ่นเห็นแล้วก็เพิ่นสิมาซอย
ที่ทำลูกหลานแล้ว
เฮาก็ทีมงานเฮาก็มีทำเฮาซอยได้นะพอ
แม่นนี่นะนี่นะ
ก็มีข้าวปลามีแบบเฮามีเนาะ
มึงทำน้อง
พี่แก๊สพี่แก๊ส
เล็กๆน้อยๆเนาะ
นี่มีเนาะ
เล็กๆน้อยๆ เจ้า
ไปแต่
แวะมาให้กำลังใจว่าซั่นๆเนาะตู้เนาะ
แม่น
เออ
เอาอย่ามาอีกตู้เอ้ย
อืม
มาดูกันตู้ใต้เด้มานั่งพี่แน่
ว่าบ้าน ข้างในหนู ก็ก็มี
อากาศก็ร้อนช่วงนี้กันเนาะ
ดีใจบ่พ่อเฒ่า
นี่ได้ยัง นี่ได้ยัง
<laughs> พ่อเฒ่าตั้งเว้านะนี่เนาะบ่แม่นว่าพ่อเฒ่ากินเหล้าเด้อทุกคนเด้อ
พ่อแม่น
บ่บ่กินหรอก
มันเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเนาะ
อืม
เออ
เอกลักษณ์เรียกว่าภาษาลาว
เอกลักษณ์ของพ่อเฒ่าเนาะ
ของเราเลยนะ
แม่น
เอาไปไว้ก่อนเนาะเพิ่นโทษ อ่าดีใจแล้วได้เข้าไปเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วมื้อนี้
เราก็ปากแจ้งเลยบ่ได้เลยเราอั่นบ่สำบายเลยเราคากคากเลย
อืม
นี่ ข้าของอยู่เบิ่ง
ไปกวดเพิ่นว่าว่า
ป้าบ่ได้เลยนี่
หลอดลมอักเสบ
โดยโดย
เออ
ไปเฮ็ดได้ก็บ่คืนบัดนี้นะ
เอาไปเนี่ย โดย
เงินเพิ่นเอาไปไว้เลย
นี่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 
ไปเอาไว้ลูก
นี่
โดย
แต่อ้ายมาแวะให้กำลังใจซื่อๆเนาะเนี่ยตัวนั้นก็อ้ายก็สิไปเวียกคือกันเนาะ
โดย
เอาในใดก็สู้ๆเนาะน้องเนาะ
ที่แล้วก็ปากแจ้งจบเจือได้นี่
โดย
ใกล้แล้วเด้ใกล้ใกล้แล้วมีผู้ใหญ่หลายๆคนเข้ามาช่วยเลยเนาะ
น้ำปลา
อันนี้จุดใต้
โดย
อืม
จุดอันกว้างมาเป็นอะไรบ้านี้เห็นเคยเห็นในโทรศัพท์มาพ่อ
ถูกว่า
เดี๋ยว
น้องเพิ่นตัวจริงเนาะดีใจ
สิพาไปอัน
ใจอยู่บ่ตู้
หาแม่เฒ่าเนาะ
นี่ไง
บ่คิดว่าสิมาพ่อน้องเพิ่นบ่
ไปถามแม่เฒ่าไปนั่งลิ้นนำแม่เฒ่าเบิ่ง
โดย
กินอิ่มอยู่บ่มื้อนี้แม่เฒ่ากินข้าวอิ่มอยู่บ่
อิ่มอยู่ลูกบ่
อื
อิ่มก็เพราะปานนั้นแล้วคนเฒ่ากินข้าว
ม
อยู่บ้านโคก
เนาะลูกเนาะกินข้าวถ้วยหนึงก็บ่เบิดสอง
มากุ้ง
บ้านโคกไงเจ้าเคยไปเข้าไป
บ่วงสามบ่วง
โดย
อยู่บ่
ไป
อย่าไปคิดอย่างไรเนาะแม่เฒ่าเนาะ
เฮ้ย
โดย
กูน้องว่าไงอะไรไม่
เฮากะ แวะมาให้กำลังใจเนาะว่าซั่นซะ
เขาจะ
สาธุ
ลูกเรื่อง
โดยโดย
ลูกเอ้ยเห็นหน้าชุมเจ้าเขาก็มีแฮง
เรื่องผู้ตาย
โดยโดย
แล้ว
พ่อมาเยี่ยม
ลูกหลานมาเยี่ยมยามทุกข์ยากว่าสิแล้วลูกเอ้ย
โอ้เจ้าเข้าไป ส่งสการเพิ่นบ่
เฮากะบ่มีบ่หลายดอกแต่ว่า
โอ้
เป็นหมู่เป็น
พอพออันไข้นะแม่
นี่ไอ้
โดย
พอได้ไปได้มาว่าซั่นซะ
โดย
เออเพิ่นเป็นอ้ายบ่
โดย
เออ
ลุงเฮืองน่ะ
เออ
หน้าได้มีอยู่บ่แม่
ไอ้กิน
บ่ได้มีนาแล้วจะเป็นแนวนี้นะลูก
เออ
อืมหน้าสิเฮ็ดกินก็บ่มี
เห็นบอกว่าเจียงมามันง่าย
บ่
แต่ละปีแต่ที่ที่ผ่านมานี่บ่มีคนมาหานี่
ร้านมัน
บ่เที่ยงร้าน
อยู่แนวใดใช่ไหมพากันอยู่แนวใด
เออร้านก่อนกันนะนะ
ก็ไปหาขุดเหล็กหาลูกไม้ลูกตอกขายอะไรกับปู
น้อง
มันโก้
กับแป้งมาขุดแล้วก็ไปขาย
อื
มันโก้
ลูกเอ้ย
ม
ดีก็ไปเลย
พอได้ซื้อข้าวโลข้าวป้อง
ไปเรื่อยอยู่เนาะ
อืมไอ้มันมาเว้ย
หากินไปแนวนั้นแล้วแม่บ่มี
คือดิ้งนะ
หาคนนั้นคนนี้ขายก็
คันว่าพอมีโอกาสไป
แต่มาพี่มาเห็น
อันทางลานก็
เก่า
เมื่อหน้ากันไปเว้เด้อตู้เด้อถาม
อยู่นำแบบนั้นแต่ใดมา
ตัวนี้นะ
ก็ไปน้ำเบิดแล้วแม่น้อยนี่แหละกับแม่
เอ้นั่นเนาะ
ตู้ใต้เนี่ย
อื
ได้
ม
มีแต่แม่กับอุทัย
มาที่
ตัวต่อได้
ให้แหละไปขุดกระปูนะ
ได้
อันน้อยอันนี้ก็ไปลิ้นน้ำพุมน้ำเงาน้ำมาแล้ว
ตัวนู้นเนาะ อันนี้
แข้งแดดแข้งในก็ไปแล้วลูกเอ้ย
เจ้าก็ใส่อยู่ว่าสมือนี้ก็ใส่
ด้วย
เห็นได้
อยู่บ่นาง
ความทุกข์ความยากแม่นะ
อ๋อมันกินนะ
ใส่ดี
ข้าวก็ได้ซื้อเนาะ
ง่ายกว่า
แม่เนาะ
เขาก็ซื้อ
หลังไพ่เนาะ
เห็นว่า ใกล้ตีไปแล้ว
ปลาแดกแป้งนัวไปทั้งซื้อเบิดแล้วมักปีกผักพายน้ำนี่ก็ซื้อ
นู่น ใกล้ตีมัน
อืม
นี่
เออ
น้ำใส่น้ำแท่งนี่ก็ซื้อตะกี้แม่
อืมแม่น
น้ำเนาะน้ำแต่เก่าก็ได้ซื้อเนาะแม่เฒ่าเพิ่นว่าได้ซื้อเอาแต่ว่า
ก็ซื้อ โดย
อันนี้ก็ใครแน่มีผู้ผู้ใหญ่ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือเลยเนาะแม่เนาะ
นั่นเนาะ
โดยใครก็ว่าเพิ่นมาช่วย
ก็บรรเทาลงหน่อยหนึงเนาะ
โอ้ยอ๋อ
บรรเทาไปแน่สาธุว่าไปบุญเพิ่นมาฮอดลูกเอ้ย
อื มสาธุเนาะแม่เนาะ
บอกอุ้ย
อืม
ตะกี้แม่ก็โอ้ยถูกยากของมองบ่ได้อยู่แล้วไปหา
นี่กินโน่ ร้านยาย
โดยโดย
ขุดกระปูหาขุดอัน นั่นแล้วก็มาขายหาลูกไม้ลูกตอก
ที่นู่นนะ น้ำมัน
โดยโดยลูกกะมาเห็นก็ดีดีใจนำเด้อแม่เด้อ
ฮอด
โดย
เออ
ดีใจนำผู้ใหญ่หลายๆคนเพิ่นก็มาซอยผู้ช่องใหญ่ๆเนาะแม่เนาะ
โดย
ช่องน้อยๆคือเฮาก็เฮ็ดหยัง
เออ
ได้บ่หลายมาให้กำลังใจกับซื้อของ
บ้านบ้านนั่ง บ้าน
โดย
ฝากมาเล็กๆน้อยๆนะแม่
ก็แม่นแล้วลูกเอ้ย
เออบ้าน
โดย
บ่ได้ก็ยานำมาเยี่ยมยามทำข่าว
กระช่อน้องน้องให้เหรอ
เออ
โดย
แม่นี่แหละแม่ถูกยากก็ได้
น้องไห้ บ้านน้องน้อย
โดย
แม่เพิ่นบ่มาซอยนี่ก็บ่แล้วเฮือน
หัวคำ เนาะ
เออใกล้บ้านใกล้กันเด้
ลูกเอ้ย
แม่นแล้วแม่เอ้ย
เนาะ
คือเบิ่งว่าตั้งว่าสี่ปีแล้วได้สี่ปีแนวนี้แล้วนี่ อย่างเขาเดือนห้าก็สี่ปีแล้ว
ตู้เนาะ
อืม
โดยมาเฮากันเนี่ยก็สิขอ
ฮอดเดือนหกนี่ก็
จบคลิปเด้อมันเด้อโดย
เอ้ยสบายดีหมด
ความทุกข์ความยากแม่น่ะไป
โอ้โดยสบายดี
ไงเนอะ
หาขุดเหล็กขาย
มัน
สบายดีน้องไทยโดยขอบใจ
รู้น้องแก่น
วางเพิ่นสิ
โอ้ย
หลายๆเนาะ
มาพ้อเด็กก็ไปขุดเหล็กขายลูกเอ้ย
ก็ว่าเสียง เพราะฉะนั้นเนี่ยว่าไง
โดยโดยโดย
ไปขุดเหล็กแล้วแนวนี้น่ะเหล็กก็บ่มี
เพราะฉะนั้น ไอ้ว่าให้พ่อที่บอก
ก็สิมาอ้ายสิลูกไม้แล้วฝนตกแหละ
อันนี้มันบอกว่าเสียง
แน่บอกเพิ่นบ่ได้มาช่วยก็ได้ไปหาลูกไม้ไปขายบัดนี้นะ
เออ เขาบอกรู้อะไรอย่างเนาะ
ขายไปนั่นน่ะเลยมื้อละสี่ห้าสิบแล้วก็แบ่งซื้อข้าวแน่
เออ ให้พ่อได้ลูกหลาน
ซื้อของกินแน่
ให้มันให้ยืน
แต่ก่อน
นี่คือจะเอาแล้วนี่ก็เราเพื่อ
แต่ก่อนนี่ยังบ่มีไผมาเห็นผู้ใหญ่ยังบ่มาเห็นนี่ก็
เราเพื่อ
บางกินอิ่มทุกมื้อบ่แม่ข้าว
ให้หมอนะมา
เออก็อิ่มอยู่บ่
น้ำนี่
เราเพื่อ
ได้อึดได้นั่นดอกว่าบ่บ่มีข้าวอัน
เอาไปยังบ่ชื่อชื่อเจ้านะมา
เฮาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็อิ่มคุมื้อ
ขอไปก็โก้
อืม
ก็บ่ได้ขาดกินดอกลูกความข้าวนะของเฮา
ให้คนไปยืน บอกว่าเออ
เออ
ซื้อมื้อละโลสองโลเด้ก็
ขอไปเดี๋ยว
เอาชื่ออื่นใส่คันว่าเจ้าบ่
สิกินหลายปานใด
โดยโดยแต่ว่าคำ
ชื่อกัน
เราเพื่อไปเรื่อย
ซ้ำกินน่ะพอมีอยู่ดอกเนาะแม่เนาะแต่ว่ามันยาก
โดย
โอ้
นำ
บ้านจีนเนาะ
ยากนำเฮาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานนี่แหละบ่ได้ลูกเอ้ย
บ้านเจิด
โดย
แล้วก็
ความกินน่ะพอได้กินอยู่
ความเวียง
ข้าวน้ำของกินบ่พออึดพอหิว
ป้า เขาอ่ะ น้องเอาไว้ว่าเอิ้นป้า เพิ่นเป็นลูกเอื้อย
บ่แม่นว่าโอ๊ยบ่มีแหละสิบ่หาก็อึดได้ลูก
แม่นได้แม่แม่น
ตามเนาะตามยศตามศักดิ์
อันนี้บ่มีแล้วเฮาก็แล่นหา
ดังบ้านเขาเอิ้น
นั่นแหละอันผู้ใหญ่เพิ่นเห็นหลายๆคนเพิ่นจังอยากเข้ามาช่วยช่วยแม่ช่วยครอบครัวย้อนว่าถึงเฮาสิบ่มีถึงอีแม่สิบ่มีแต่อีแม่ก็บ่ได้นั่งอยู่ซื่อๆเนาะ
บ่บ่ได้อยู่ซื่อๆ
เพราะเราหายยาก
แม่นนั่นแหละเพิ่นหลายคนจังเห็นย้อนว่าแม่ถึงน้องอุทัยหยังบ่ได้อยู่ซื่อๆบ่ได้นั่งละล่า
บ่ได้อยู่นะว่าแม่ไปบ่ได้แม่บ่สำบายกับเพื่อนไปผู้เดียวก็ไปไต่ต้นลูกอยู่
เจ็ดสิบปีมา
โดย
เนาะ
ลางเทื่อก็แม่บ่สำบายแล้วแม่ลูกได้แล้วแม่ก็ย่างไปลัด
แล้วก็บอก
โดย
แล้วลัดลูก
นั่นแหละแม่ถึง
โอ้ย
ถึงเฮาสิบ่มีเฮาก็เฮาก็สู้นะแม่เนาะ
สู้สู้อีหลีแม่กับอุทัยนี่ป้าโธ่
เขาย่อง ขึ้น
นั่นแหละเพิ่นเห็นเทวดาเพิ่นเห็นแม่เอ้ย
โอ้ยสา
นี่มาเบิ้
โดย
ทิม
แม่นมาคือเก่าเนาะ
มาเบิ้ทิม
นั่นมันไปขุดเหล็กก็แดดๆ
มา
ทิม
ว่าสิ
คือเก่า
งานเนี่ย
บ่ได้เข้าได้ลูก
ทีมงานต้องไปน้ำกันอยู่แล้ว
อืม
หมู่
กันมา
เออเต็ม
น่ะแล่นเข้าห่มจะแซวสองคนมันแม่ลูกนี่บ่ได้เข้าได้
เต็มนี่ บอกว่าเนี่ยเดียว
อยู่ในกองเหล็กอันนั้นแหละกองคือขี้ดินทรายนี่ขุดอยู่หั่นแหละ
เอาอย่างนี้ เออเนี่ย เรื่องห้อง
กวากควากอยู่หั่นแล้วขุดเหล็กนะ
โดย มีแต่ ลูกสิออกไปเวียกนอกออกไปเวียกต่อก่อนเด้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดยโดย
มีแต่บักหลาเด้ออ้ายสิบอกเด้อให้เจ้าเป็นคนดีของ แม่เฒ่าเด้อบัดใหญ่มาเด้อฟังความเพิ่นเด้อ มาแล้วเจ้าใหญ่นี่เจ้าได้เบิ่งแม่เฒ่าได้เบิ่งเอื้อยอุทัยเด้อเจ้าเป็นผู้ชาย
อืม
เจ้าแข็งแรงแล้วบัดนี้
นี่นุ่ง
เจ้าต้องเป็นคนดีของเพิ่นเด้อ
มากันเลย
อ้าวๆตกแล้วลูก
เจ้ายังเจ้าได้เฮียนอยู่บ่เจ้าน่ะ เด้เจ้าตั้งใจเฮียนเด้อ
ดูได้ไหม
เจ้าก็ตั้งใจเฮียนแทนนั่นเอื้อยเนาะแม่เนาะ
โดย
โอ้ใหญ่
แทนเอื้อยแล้ว
เอื้อยแล้วเอื้อยก็ค่ะนั่นแหละบ่มีผู้ช่วยแม่แล้วก็ออก
อืม
เที่ยวไปแล้ว
เอื้อยก็ได้
เด้
เนี่ย
ต้นลูกอยู่ว่ายังให้ไปเฮียนต่อหักโอ้ยบ่ได้แล้วล่ะเอ้ยว่าแม่
เที่ยวไปแล้วเนอะคืออะไรวะเนอะ มันเด้อ
เฒ่าแล้ว
โดย
บ่ไปก็ยาก
คนบ้าน
มีแต่บักหลาตั้งใจเฮียนและเป็นคนดีของ
ให้เพิ่นผู้เดียวแหละเฮียน
อืมของเอื้อยอุทัยของ
เดียว ถ้าไม่รู้โตประจัก
แม่เฒ่าแล้ว
เอา
มีชมแม่เลี้ยงเนี่ยคือ
เป็น
แม่ยัง
อุทัยค่ะ
โดย
ลูกมาเท่าอยู่นี่
เลี้ยงทุกข์เลี้ยงยากก็บ่ได้โสได้ซักได้
พระเราชอบพอ
มีแต่เพิ่นนี่แหละจังแอว
บัวไม่เท่าอยู่
ผู้เอ้ยน่ะบ่จักกินหยังบ่ได้กินหยังข้อยก็บ่ได้สน
โดย
โอ้ยว่าเดียว
นำเจ้า
โดยโดยโดย
จังว่าเลี้ยงลูกก็เห็นตั้งแต่สองคนนี่กับลูกหลาหั่น
โอ้ ไปกินน้ำที่แล้วนะ
บ่ได้ให้ว่าสิอยากกินข้าวต้มขนม
เขากล่าวว่าบุญใหญ่เนี่ย
ก็ชมทุกข์อยู่
อืม
ใจนี่
แม่ฮะ
เด้อแม่เด้อลูกเป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อเดี๋ยว
โดยโดยโดยลูกโดยโอ้ยเจ้าอยู่ดีมีแฮงลูกเอ้ยอยู่มั่นขวัญยืนเด้อลูกเด้
ลูกไปเวียกก่อนเด้อ โดยให้แม่อยู่ดีมีแฮงโดยโดยโดย
อหาเงินหาคำให้ได้เด้อลูกเด้อ
โดยสาธุโดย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 
เป็น
หันมีโอกาสคันว่า อันนั้นก็สิได้มาอีกเนาะแม่เนาะได้มาหากำลังใจอีก
เออมาเยี่ยมยามแม่แน่ลูก
ปิ้งมัน
โดยโดย
เอ้ยพอเป็น
มันมี
โดย
กำลังใจสุมเจ้ามาก็ก็มีแฮง
มันมี หัวมัน
โดยอีแม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดยสาธุ
โด ย
ว่าบ่เป็นหรอก
ลูกเอ้ย
ลูกกลับเด้อบัดนี้เด้อแม่เด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
ครับเราใจนี่
เจ้าก็เป็นหมโพหมใจให้พ่อให้แม่เด้อลูกเด้
สู้แรงยัง
โดยโดยสาธุ
อพ่อแม่เพิ่งอิง
โดยโดยโดย ก่อนกลับกะ ทีมงานเฮากะบ่ได้ลืมเนาะเพราะว่าเอาขี้แกบลงให้อัน น้องอุทัยเนาะกับพ่อเฒ่าเพิ่นป้าตุใต้เอ้ย เป็นอะไรตู้
ใช่อยู่
เป็นอะไรมาเมื่อนี้
แม่ก็ม่วนอยู่มื้อนี้ก็
เห็นน้องอุทัยกะเริ่มมาชีวิตดีขึ้นกับใครแน่เนาะตู้เนาะ
ดีขึ้นได้แล้วเพิ่น
อืมเพราะว่าช่องใหญ่ๆเพิ่นเข้าหลายเนาะ
ใจดีเพิ่นก็หลายแล้ว
อ้าวตัวยงกับตัวใต้เอาขี้แกบไปให้อาน้องอุทัยเนาะอะไรเนาะเฮากะจะได้กลับเนาะวันนี้เนาะก็จะได้ไปอาเวียกทางอื่นต่อเนาะ กับสบายดีเนาะบ้านพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงผู้ที่เข้ามาเบิ่งอ่าทีมงานค่ายดีค่ายดีเฮาเนาะขอบใจหลายๆเด้อมื้อนี้ได้มาแวะเนาะมาแวะเบิ่งงานน้องอุทัยกะใครแน่ขึ้นเนาะทุกคนเนาะพี่น้องเนาะใครแน่ขึ้นเพราะว่าช่องใหญ่ๆช่องใหญ่ๆเข้ามาซอยหลายเนาะช่องน้อยๆคือเฮากะบ่น้อยหนาเนาะมาแวะให้กำลังใจน้องเพิ่นกะมีเล็กๆน้อยๆติดไม้ติดมือมานำเป็นเป็นมีแล้วก็เป็นเอ็มร้อยมาให้พ่อเฒ่าเพิ่นแล้วก็เป็นอ่าอันนั้นพี่น้องเป็นข้าวปลายข้าวปลายแล้วก็ขี้แกบขาดบ่ได้ก็ค่ายดีค่ายดีเฮาเนาะขี้แกบเนาะขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อทุกคนผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่คอมเมนต์เนาะส่วนหลายก็อ่าพี่น้องเพื่อนบ้านเฮาเนาะฝั่งไทยเพิ่นคอมเมนต์มาให้กำลังใจตลอดเนาะขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อกับอัน เอฟ ซี เฮาทางอันประเทศเกาหลีเนาะเพิ่นก็เป็น เอฟ ซี แล้วก็ให้กำลังใจเฮาตั้งแต่เฮาเริ่มเฮ็ดช่องมาเลยเนาะขอบใจหลายๆเนาะจะน้อยเฮาก็จะได้ไปต่อเนาะไปว่าสิไปอาหาให้กำลังใจอ้ายสมบัติกับน้องทงต่อเนาะเพราะว่าเอาขี้แกบมามาฝากเพิ่นลายนะจะเอาขี้แกบไปให้เพิ่นต่อเพิ่นสิเผาเผาถ่านนะเนาะตอนนี้ก็มาลักลักทายผู้เดียวเพราะว่าทีมงานเพิ่นน่ะกำลังคนขี้แกบลงไปอยู่นะเนาะขอบใจเด้อขอบใจเบิดทุกคนเนาะขอบใจที่มักฮักเนาะผู้มักฮักเฮาขอบใจหลายๆแวบตัวยุงอยู่กับแวบเองเนาะ